สวัสดีค่ะ Hello Gift วันนี้เรามาตามติดเก็บภาพบรรยากาศงานกองทุนมงคลปิยะสุพรรณกัลยา ซึ่งงานกองทุนในครั้งนี้เราจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ กองทุนมงคลปิยะสุพรรณกัลยาของเราได้จัดตั้งขึ้นมานานถึง สิบแปด ปี และตอนนี้ได้มอบทุนการศึกษาให้น้องๆไปแล้วกว่า ยี่สิบหก ล้านบาทแล้วค่ะ และมีน้องๆจำนวนไม่น้อยที่กองทุนของเรามอบทุนการศึกษาให้อย่างต่อเนื่อง จนจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีไปแล้วละค่ะ กองทุนมงคลปิยะสุพรรณกัลยาจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีคุณหมอต้อย แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ ประธานกรรมการบริษัทกิฟฟารีนสกาลายูนิตี้จำกัด และผู้ใหญ่ใจดีอย่างท่านนักธุรกิจกิฟฟารีนทุกท่าน ที่มีความเป็นผู้ให้ และเห็นความสำคัญทางด้านการศึกษาของน้องๆ ทำให้น้องๆมีการศึกษา และสามารถประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
ปีละหนึ่งครั้งที่เราเจอกันนะคะ หมอก็ดีใจที่ได้เจอกับลูกๆทุกคนด้วย ทุกคนสบายดีหรือเปล่าคะ สบายดีนะนะคะ พี่ๆนะนะอาอาลุงลุงป้าป้าทางด้านขวามือของหนูเนี่ยนะคะ เราได้ช่วยกันสร้างนะคะ ผลกำไรให้เกิดขึ้น แล้วก็ตั้งใจจะทำให้เด็กดีๆหลายๆคนเนี่ยมีชีวิตที่มีโอกาส มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็คงไม่สามารถตามไปดู และพี่พวกเราทั้งหมดก็คงไม่สามารถตามไปดูหนูๆได้ ว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียนเนี่ยหนูๆเป็นอย่างไรนะคะ แต่อยากจะบอกว่าเราก็มีความหวังนะคะ มีความตั้งใจว่าเราอยากจะได้อะไรจากนักเรียนของกองทุนนะคะ เราไม่ได้หวังให้หนูๆมาตอบแทนเราในทิศทางที่ทำอะไรเพื่อกิฟฟารีหรือเพื่อพวกเรา แต่อยากให้หนูๆเนี่ยเติบโตเป็นคนดีของสังคมนะคะ การเป็นคนดีของสังคมในวันนี้เนี่ยแล้วก็อาจจะต้องเริ่มต้นจากการที่เราตั้งใจเรียนก่อนนะคะ อยากให้ลูกๆรู้ว่าคนที่อยากเรียนหนังสือเหมือนเรามีเยอะมาก แต่ไม่มีโอกาสจะเรียนจริงไหมคะ จริงไหมคะ หลายคนอยากเรียนอย่างเรา แต่เขาไม่มีโอกาสที่จะเรียน แต่วันนี้เนี่ยเรามีโอกาสนะคะ เราก็ต้องใช้โอกาสของเราอย่างเต็มที่ ตั้งใจเรียนค่ะ หลายคนเขียนจดหมายมาหาหมอหมออ่านนะนะคะ หลายคนเขียนจดหมายว่าหนูจะพยายามให้คะแนนดีขึ้น คะแนนยังไม่ดีอย่างที่หนูคิดหมอก็ดีใจนะคะ ก็อยากจะบอกลูกๆว่าการทำคะแนนให้ดีหรือการสอบให้ได้คะแนนดีเนี่ยก็เป็นปัจจัยหลัก แต่ถ้ามันไม่ได้ดีที่สุดอย่างที่เราคาดหวัง มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องได้ A ทุกตัวหรือเกรดสี่ทุกตัวนะคะ แต่เราก็คงต้องเรียนปานกลางหรือเรียนพอใช้ได้ เพราะอะไร การเรียนดีไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในชีวิตซะทุกอย่างนะ ไม่ได้หมายว่าคนที่เรียนหนังสือดีจะประสบความสำเร็จในชีวิตไปซะทุกอย่าง เพราะเดี๋ยวมันจะมีองค์ประกอบอื่นที่เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังนะคะ แต่การเรียนดีเนี่ยเป็นพื้นฐานหนึ่งที่ทำให้หนูมีโอกาสหลายอย่าง เช่น การเรียนหนังสือดีในช่วงประถมหรือมัธยม จะทำให้หนูมีโอกาสเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยในคณะที่ตั้งใจจริงไหมคะ จริงไหมนะคะ เพราะว่ามันมันแข่งกันอะมันต้องสู้กันอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เรียนหนังสือดีคะแนนดีมีก็มีโอกาสสอบได้อยู่ในมหาวิทยาลัยในคณะที่เราตั้งใจมากมากกว่า แต่เมื่อเรียนหนังสือจบไปแล้วเนี่ยการเรียนดีก็อาจจะมีผลช่วยเราในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่จะตามมาช่วยเราอีกที่เหลือก็คือความคิดและวิธีคิดของเรานะคะนะคะ อยากให้ลูกๆรู้ว่าหมอและทุกคนนะคะ พี่ๆป้าๆลุงๆนะอาทุกคนเนี่ยอยากให้หนูรู้ว่าคนที่วันนี้จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมาจากสองสามอย่างเท่านั้นนะ ข้อแรกก็คือเราต้องเป็นคนที่รักคนอื่นเป็น หนูรักคนอื่นเป็นหรือเปล่า เป็นไหมคะนะคะ รักคนอื่นเป็น สามารถทำให้คนอื่นรักเราเป็นทำได้เปล่า ทำได้หรอคะ สองข้อนี้สำคัญมากที่สุดนะ รักคนอื่นเป็นทำให้คนอื่นรักเราเป็น และสามเนี่ยต้องสามารถสื่อสารให้คนรู้ว่าเราเนี่ยมีความต้องการอย่างไร เราจะทำงานจะทำให้คนยอมรับเราได้หรือเปล่า อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็เป็นวันดีอย่างหนึ่ง ข้อแรกที่สุดของการเป็นคนดี หรือพื้นฐานของความเป็นคนดีก็คือว่าหนูต้องรู้ว่าวันนี้ใครทำดีต่อหนู รู้ไหม รู้ไหมคะนะคะ ใครมีบุญคุณต่อหนูนะคะ ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ เคยได้ยินไหมเคยเรียนใช่ไหมคะ ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี หนูต้องรู้ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าที่บ้านดูแลหนู นั่นคือผู้มีพระคุณของหนู คือพระของหนูนะคะ ส่วนหนึ่งของหลาย ๆ ท่านที่อยู่ทางด้านขวามือ ก็เป็นผู้ที่สนับสนุนหนู ให้หนูได้มีโอกาสของวันนี้ การตอบแทนของผู้มีพระคุณนั้นก็มีหลายอย่าง ตอบแทนโดยตรงนะคะ ในอนาคตหนูก็คงต้องดูแลปู่ย่าตายายที่เลี้ยงเรามาใช่ไหมนะคะ ลุงป้านะอาพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาใช่ไหมและในอนาคตหนูก็ต้องตอบแทนประเทศชาติและสังคมด้วยใช่ป่ะ เข้าใจที่หมอพูดไหมลูก เข้าใจนะนะคะ ข้างหน้าพยักหน้าแรงมากนะคะนะคะ ก็ก็ฝากไว้ว่ากลับไปเนี่ยตั้งใจเรียนนะคะ เขียนจดหมายมาหาหมอ ถึงหมออาจจะไม่มีโอกาสเขียนจดหมายกลับ แต่หมออ่านทุกฉบับเลยนะ พี่ๆเขาก็จะส่งให้หมอทุก ๆ ฉบับเลยนะคะ ก็ขอให้หนูๆมีความสุขมากๆนะคะ มีทุกข์มีสุขอะไรเขียนจดหมายมาได้เสมอนะคะ หมออ่านนะคะ แล้วก็พวกเราทุกคนก็รอดูความสุขและความสำเร็จของหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ได้รับข้อคิดดีๆไปจากคุณหมอต้อยแล้ว ตอนนี้ได้เวลาสำคัญที่น้องๆจะขึ้นรับทุนการศึกษาในปีนี้ค่ะ ซึ่งในงานนี้เรายังได้รับเกียรติจากคุณหมอตั้ม คุณหมอบ๊วย และนักธุรกิจกิฟฟารีน ไดมอนด์แกรนด์พาราไดซ์หลายท่าน ให้เกียรติมาร่วมมอบทุนด้วยล่ะค่ะ